ยอดดวงใจ
จากสจารุวรรณครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับซ้อมอยู่ที่นั่นครับยอดดวงใจสจ.มนตรี
And introducing his opponent
ครับวัย 18 ปีครับ
out of the red corner, training out of Singh Mawin, holding a and Tung Thong.
เกิดอุดรธานี นักชกจากจังหวัดสงขลาครับอำเภอสะเดาครับวัย 21 ปีเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินครับ
เด่นทุ่งทองนี่มาชั่ง 133.8 ครับส่วนยอดดวงใจมาชั่ง 134.4 ครับก็รุ่นนี้ไม่เกิน 135 ปอนด์นะครับแชมป์โลกกติกามวยไทยก็คือรถถังจิตรเมืองนนท์ครับส่วนกติกาคิกบ็อกซิ่งแชมป์โลกก็คือซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่เก้า มาแล้วครับเปิดมายกแรกนี่ เริ่มจะออกอาวุธกันหนักๆแล้วครับ ยอดดวงใจกางเกงสีขาวนะครับอาวุธเด็ดก็คือแข้งซ้ายครับ ส่วนเด่นทุ่งทองนี่ก็ พื้นเพเป็นมวยเข่านะครับ แต่ว่าไฟที่แล้วนี่โอ้โหต่อยหมัดได้คมมากครับ
เตะขวาต่อยขวาครับเด่นทุ่งทองครับ ถีบครับยอดดวงใจครับหลากหลายครบเครื่องครับ หมัดซ้ายของยอดดวงใจครับ ความหลากหลายอยู่ที่ทางด้านของยอดดวงใจแน่นอนครับ เนี่ยครับเด่นทุ่งทองพยายามจะถึงตัวตลอดเตะหลุดไปเตะพับในครับยอดดวงใจ
นี่ครับมีความผิวมีความหลากหลายแล้วครับสำหรับทางด้านยอดดวงใจครับ แต่ว่าเด่นทุ่งทองโอ้โหดูมุมนี้นี่ใหญ่มันเริ่มเลยครับแผ่นหลังนี่หนาปึ๊กนะครับแต่ก็ช้ากว่าแล้วครับก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างครับคู่นี้ครับ มาดูที่การออกอาวุธแกนแก้ไขสถานการณ์บนเวทีครับ พยายามจะก้มไปต่อยหมัด
น้ำหนักที่มานี่มากกว่าด้วยนะครับยอดดวงใจครับ 134.8 ครับส่วนทางด้านของเด่นทุ่งทอง 133.8
นี่ครับเร็วกว่าครับยอดดวงใจ พยายามจะชิงออกอาวุธ แล้วก็นี่ครับแข้งซ้ายโต้ขึ้นมาปิดบังครับเอาทีบครับ
ชกด้วยกลยุทธ์เลยนะครับ ไม่แลกซึ่งหน้านะครับ แม้ว่าน้ำหนักมาจะมากกว่า1 ปอนด์แต่ว่า ตัวเล็กกว่าเห็นนะครับ เด่นทุ่งทองขยับเข้าไป เอาละครับเตะพับในถีบซ้ายครับ ซ้ายไปเอาหมัดซ้ายครับเอาละครับได้เลือดแล้วนะครับเลือดกำเดาไหลไปแล้วนะครับปากแตกไปแล้วนะครับเด่นทุ่งทองครับท้าดวลชวนปะทะนะครับเตะขวาต่อยขวาครับเกี่ยวได้หมัดซ้ายคืนครับยอดดวงใจครับ
โอ้โหออกแนวบ้าเลือดครับออกแนวบ้าเลือดแล้วครับ แบบนี้นี่ก็สนุกสิครับแต่ว่ายอดดวงใจนี่แกไม่แลกไม่ปะทะครับรอจังหวะ2แล้วบวกเน้นๆครับ
ก็ชกในทรงตัวเองเลยนะครับทางด้านของยอดดวงใจครับ เด่นทุ่งทองขยับเข้าไป เตะขวาสูงครับ เด่นทุ่งทอง เอาละครับคนหนึ่งนี่พยายามชวนทะเลาะครับคนหนึ่งนี่ต้องใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับ ขยับเข้าไป หมัดซ้ายตรงครับยอดดวงใจครับอาศัยความเร็วปราดเปรียวครับ
โอ้โหดู เร็วกว่าแล้วก็แม่นกว่าเลยครับ โอ้หมัดซ้ายแล้วก็นี่ฮะดักทีบครับ เอาละครับแบบนี้นี่ช้าไม่ได้แล้วครับเด่นทุ่งทองต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นเลยครับถ้าเกิดช้าที่เข้าทางยอดดวงใจเลยครับ
หมัดซ้ายตรงครับยอดดวงใจครับโดนถักๆครับหมดยกที่1ครับ คู่นี้บอกเลยนะครับว่าดูเพลินไปอีกแบบครับของยอดดวงใจครับวันนี้จะต้านความใหญ่ของเด่นทุ่งทองได้หรือไม่ได้ครับ
เอาละครับยกที่2ต้องเร่งเกมครับเด่นทุ่งทองครับดูว่าช้ากว่าชัดเจนครับ นี่ฮะชิงออกอาวุธก่อนครับอาศัยความปราดเปรียวความว่องไวครับเด่นทางด้านยอดดวงใจ ยังติด
เตะขวาเก็บอาวุธได้ครับยอดดวงใจครับพยายามจะบวกหมัดคืนไม่ถึงครับได้หมัดซ้ายพยักหน้าครับ เตะพับในครับถีบหลุดหมัดซ้ายก็ถัก
นี่ครับแล้วครับมาแล้วครับแข้งขวาครับ ต้องมาอีกครับโอ้โหเตะขวาแต่เจอหมัดซ้ายครับ ต่อยแม่นจริงๆครับหมัดซ้ายของยอดดวงใจ ลุยต่อ ลุยเข้าไป ไปขวาครับเอาเกี่ยวแล้วก็แม่พยายามจะตัดล่างยังไม่ล้มครับโอ้ยิ่งชกยิ่งใหญ่ครับ เด่นทุ่งทอง
เตะต้นขาไปก่อนครับเด่นทุ่งทองครับ เสียหนึ่งนี่ตะโกนเลยครับ โอ้โห คือช้าไม่ได้นะครับเจอกับยอดดวงใจเนี่ยมีความเจ้าเล่ห์มีความหลากหลายครับแล้วก็เข้าออกเร็วครับเตะขวามาโดนซ้ายคืนครับเนี่ยครับขยับ โอ้โห คือพูดถึงความเจ้าเล่ห์มันอยู่ที่ยอดดวงใจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นต้องอัดถึงตัวครับเตะขวามาครับเด่นทุ่งทอง ยอดดวงใจถีบซ้าย
ลุยต่อครับเด่นทุ่งทองครับ แม่จะต้องไม่ลืมหมัดนะครับเหมือนไฟที่แล้วนี่ต่อยหมัดได้ดีมากครับแต่ไฟนี้เนี่ยแม่ยังดูว่าออกหมัดน้อยอยู่ครับเอาละครับหมัดแรกกับแข้งของยอดดวงใจครับมีลูกถีบครับยอดดวงใจ ลุยต่อครับเด่นทุ่งทองเอาเจอหมัดอีกแล้วครับ
สายตรงนะครับของยอดดวงใจ เด่นทุ่งทองขยับเตะขวาอุ้ยสวยครับแข้งนี้ โอ้ไม่ต่อเนื่องครับเตะซ้ายคืนถีบซ้ายครับยอดดวงใจครับถีบซ้ายครับ ถีบขวาครับเด่นทุ่งทองโมโหครับกระโจนสลับขาเตะเกือบโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โหดูครับเร็วจริงๆครับเอาละครับเตะขวาได้ครับคือต้องมาเยอะๆเลยนะครับ คือต้องมาหลายอย่างครับอาวุธของเด่นทุ่งทอง ไปเตะทีเดียวต่อยทีเดียวนี่ดูครับหลบทันครับ โอ้แกเร็วจริงๆครับยอดดวงใจเอาละครับวงในครับต้องรีบตีเข่านะครับถ้าช้ากรรมการแยกครับ
เอาละครับแยกออกมาครับโอ้เจอโจทย์ยากเลยนะครับยอดดวงทางด้านของเด่นทุ่งทองครับนี่ครับงัดศอกเอาตีเข่าซ้ายได้ครับตีเข่าซ้ายครับ ตีได้ตีไปครับจนกว่ากรรมการจะหยุดครับเนี่ยครับ โอ้ไม่ฉวยจังหวะนี้ สร้างจังหวะกันใหม่นะครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเด่นทุ่งทองครับเตะขวานำมาก่อนเกี่ยวได้จับได้แล้วก็ต่อยซ้ายลำตัว
นึกว่าจะทำอะไรครับเกี่ยวแล้วต่อยครับ ลุยต่อครับเด่นทุ่งทอง โอ้โหแข้งกับหมัด แลกกันครับลุยต่อครับขยับเข้าไปตอนเข้ามุมต่อยหมัดต่อยหมัดยังไม่โดนครับ เตะก็ยังไม่โดนจังหวะ2ของ ยอดดวงใจครับต่อยหมัด วงใน กรรมการแยกซะก่อนครับ
แยกปุ๊บสับมือชกต่อครับเด่นทุ่งทองโอ้หมดยก
ยกสุดท้ายครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อครับ ใครจะได้รับการชูมือครับสำหรับ มวยคู่ที่ 11 ของศึกวันlumpineeสัปดาห์ที่ 16 ครับ ยกที่ 3 ครับยังคงเป็นเด่นทุ่งทองที่ขยับเดินครับต้องเร็วกว่านี้แล้วก็ต้องออกอาวุธให้ หลากหลายกว่านี้ครับโอ้โหเจอหมัดซ้ายเต็มปากครับ แม่แกเร็วครับยอดดวงใจนี่ฮะชิงต่อยก่อนครับแล้วก็แม่นด้วยครับ โอ้เด่นทุ่งทองนี่เลือดกบปากครับอ่ะหักเหลี่ยมล้มลงไป ลุยต่อครับต้องลุยต่อต้องเร็วกว่านี้ครับดูฮะโอ้โหทีมงานบอกว่าอัดเข้าไปลุยเข้าไป
โอ้โห ครับ โบกยิ่งกว่าจราจรแยก5แยกลาดพร้าวอีกครับตอนนี้ครับ ขยับเข้าไปครับโบกให้เดินนะครับเด่นทุ่งทองต้องเดินเร็ว ยอดดวงใจก็ ครับพยายามจะกวักมือครับกวักมือคือตามหาตัวไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับหมัด1 2 3ครับจับแล้วตีเข่าซ้ายครับยอดดวงใจพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอก
แม่บอกมาสู้กันหน่อยสิเพื่อนแม่แต่ว่ายอดดวงใจก็สู้ด้วยกลยุทธ์แหละครับเพราะตัวเล็กกว่าครับ พยายามจะอาศัยความเร็วชิงออกก่อนแล้วก็นี่ฮะตีหัวเข้าบ้านครับ วงในตีได้ไหมตีได้ทีสองทีครับกรรมการแยกครับ ต้องเร็วกว่านี้ต้องลุยให้สุดครับต้องลุยให้สุดเจอหมัดซ้ายของยอดดวงใจครับวงในครับตีเข่าครับอย่างนี้พยายามหักเททิ้งลงไปเลยครับโอ้โหแข็งแรงจริงๆครับ
กรรมการนี่ก็ภาษากายเมื่อสักครู่นี่คืออย่ายกนะครับยกขาลอยมันจะเป็นยูโดครับ หมัด1 2แทงเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายเข้าไปครับเด่นทุ่งทองครับ
ลุยต่อครับอย่าเพิ่งหยุดครับ แม่ยอดดวงใจเองก็จะรับอย่างเดียวก็ไม่เป็นผลดีนะครับต้องโต้ด้วยครับกระโดดเตะเลยครับ วงในไม่ชัดแล้วครับแบบนี้รอกรรมการแยกครับ
น่าคิดครับคู่นี้ ขยับเข้าไปครับเด่นทุ่งทองหมัดขวาตรง หมัดซ้ายของยอดดวงใจครับก็สุดเหยียดไปหน่อยครับ
ครับ
ขยับเข้าไปเตะซ้ายมาขวาโต้ ถีบซ้ายครับยอดดวงใจครับ เตะขวาครับเด่นทุ่งทองครับ
โอ้โหแม่
เข่าซ้าย
จะว่าไปแล้วยกนี้เด่นทุ่งทองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าต้องไปให้สุดครับ ช่วง ไม่ถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับ เตะซ้ายหลุดเจอแข้งขวาครับเกี่ยวมาเกี่ยวมาแล้วยังไงแม่ยังไม่โต้ครับเกี่ยวอย่างเดียวครับยอดดวงใจ
ยกนี้ยกระดับขึ้นมาเยอะนะครับเด่นทุ่งทองครับ กรรมการแยกออกมาครับเหลืออยู่30วินาทีเศษๆครับ
ยังไงครับยอดดวงใจอย่ายุบให้เห็นนะครับแม่มีอาการดูแผ่วๆลงไปครับเอาเตะซ้ายเจอหมัดครับ เด่นทุ่งทองต้อนเข้ามุมต่อยหมัดอีกทีหนึ่งครับ ต้อนเข้าไปต้อนเข้ามุมครับต่อยหมัดครับมีโต้เหมือนกันครับกอดเอาไว้ก่อนยอดดวงใจกอดเอาไว้ก่อนครับ
ยกนี้เร่งขึ้นมาครับเหยียบคันเร่งขึ้นมาครับ เอาละครับแทบจะวิ่งแล้วนะครับเตะขวาครับศอกขวาครับแม่ครับแล้วก็ศอกขวาของเด่นทุ่งทองครับ แผ่วไปครับในยก3ของยอดดวงใจ เด่นทุ่งทองขยับไปแล้วหมดยกที่3มุมมองของกรรมการนี่น่าสนใจมากๆครับคู่นี้ครับ
ครับผม
คือยก2เนี่ยยอดดวงใจทำได้ดีทีเดียวครับ
ครับ
แต่ยก3ครับเด่นทุ่งทองก็เร่งขึ้นมาครับ
เอาละครับแบบนี้ก็ ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่า
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision. ยอดดวงใจ
เป็นยอดดวงใจ สจ.มนตรีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน